เริ่มบอกลายแล้วครับ ป่าแท้นะครับ แม่สีไพรนะครับ คอกเอาไม่อยู่แล้วครับ กระโดดออกมา เข้าคอกแล้วก็กระโดดออกมาข้างนอกอีกแล้วครับ ออกลายจนได้นะครับ ป่าแท้ครับ ต้องได้ย้ายคอกใหม่นะครับสำหรับแม่สีของเรา เนื่องจากว่าคอกเก่านะครับ เอาไม่อยู่แล้วครับ เริ่มออกลายแล้วครับ เริ่มไม่ชอบอยู่ในคอกแล้วครับ เคยออกมาเล่นข้างนอกครับ กระโดดออกมาเล่นเฉยเลยครับ ขังไม่อยู่แล้วครับ คอกเดิม ต้องย้ายมาอยู่คอกปูนแล้วครับ ไม่มีเวลาไปไล่ต้อนเข้าคอกนะครับ กระโดดออกบ่อยเหลือเกิน ไม่ยอมอยู่ในคอกแล้ว เดี๋ยวลองดูซิว่ามาอยู่คอกใหม่นะครับ <laughs> จะกระโดดออกได้ไหมฮะแม่สี อยู่นี่นะ ไม่ต้องโดดออกไปเล่นข้างนอกแล้วนะ เดี๋ยวเวลาให้ออกไปจะให้ปล่อยออกไปอยู่